กันสบายดีไหมคะ สบายดีนะคะ เนื่องจากยังอยู่ในเทศกาลคริสต์มาสตรงนี้เรายังฟังเพลงแล้วยังร้องบทเพลงแห่ง ความชื่นชมยินดีอยู่ บอกว่าเหล่าทูตสวรรค์ก็ฟังเพลงแล้วก็ร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดี เวลานี้เราเรียนเชิญคุณหมอปริยพรนะคะ ที่จะอธิษฐานนำเราสำหรับการนมัสการในเช้าวันนี้ค่ะ
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงนำพาเราทั้งหลาย เข้ามานมัสการพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะแม้ว่าเดือนจะผ่านไปแต่เราทั้งหลายยังจะติดตามพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่เลือกสรรเรา ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดที่จะได้รับเกียรติในการนมัสการในเช้าวันนี้ เพราะพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าที่ทรงครอบครองอยู่เป็นพระเจ้าเดียวที่เราเลือกนมัสการ ขอนำพาเราทั้งหลายที่จะนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริง ขอให้การนมัสการนี้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมนพี่น้องคะ ขยับมาใกล้ๆกันก็ได้นะคะ เราจะขับร้องบทเพลงฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์เชิญที่ประชุมที่จะลุกขึ้นยืนร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะ ฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบนพระเมตตาพระเจ้าสูงสุดสวัสดีแก่ชนมนุษย์ ทุกประเทศจงตื่นยินดีร้องเพลงกับชาวฟ้ารังสี เพลงเสียงขึ้นด้วยใจชื่นเต็มพระคริสต์ที่เบธเลเฮมเชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน องค์พระคริสต์สถิตเบื้องบนเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ ทอพระทัยลงมากำเนิดแด่มารีหญิงผู้ประเสริฐ องค์พระเจ้าใหญ่ยิ่งสูงสุดลงมาทรงกายมนุษย์ จงสาธุผู้ปรากฏเป็นพระเยซูอิมมานูเอลเชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน พระเยซูเป็นมิตรไมตรี ทรงพระนามผู้เลี้ยงอันดีเป็นสว่างแห่งความชอบธรรมทรงทั่วทุกประเทศชูคำ และมาหาคนผู้ร้องไห้เกิดเพื่อช่วยปวงชนพ้นตาย และทรงยกบาปโทษให้พลันรอดชีวิตตลอดนิรันดร์เชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์สาธุการพระเจ้าเบื้องบน เราสาธุการแด่พระเจ้าเวลานี้ให้เรา ระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าด้วยกันให้พี่น้อง